เรื่องย่อละคร เพื่อนรักเพื่อนริษยา อับสรสวรรค์ อุไรวรรณ จริยา สามสาวเป็นเพื่อนรักกัน เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ความสัมพันธ์ของอับสรสวรรค์และอุไรวรรณสั่นคลอน เมื่อคุณหญิงเดือนเด่นแม่ของอับสรสวรรค์ ใช้เส้นทำให้อับสรสวรรค์คว้าทุนนักศึกษาดีเด่น ในปีการศึกษาสุดท้ายไปได้ เพียงเพื่อลูกสาวจะได้มีโปรไฟล์งามๆเหนือใคร ทั้งที่ผู้ที่สมควรจะได้รับทุนการศึกษานั้น น่าจะเป็นอุไรวรรณ ซึ่งหมายมั่นกับเงินก้อนนี้อย่างมาก เพราะมันชี้เป็นชี้ตายอนาคตของอุไรวรรณ อุไรวรรณเจ็บช้ำและโกรธแค้นเพื่อนรักอย่างอับสรสวรรค์ ชนิดไม่มีวันยอมให้อภัย ท่ามกลางความลำบากใจของจริยาและปกรณ์ เพื่อนในกลุ่มที่เฝ้าอยากให้ความสัมพันธ์ของทุกคนกลับมาเหมือนเดิม วันเวลาผ่านไป อับสรสวรรค์หรือนางฟ้า กลายเป็นว่าที่ซุปตาของสถานีโทรทัศน์ช่องซัน ตามความประสงค์ของคุณหญิงเดือนเด่น ทั้งอาศัยความสนิทสนมกับคุณราศีเจ้าของสถานี ทั้งผลักทั้งดัน เพราะอับสรสวรรค์เองก็มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการ อีกทั้งฮันนี่ซุปตาตัวแม่ของสถานีก็ชักจะเหวี่ยงวีนเวอร์เกิน จนใครๆในสถานีเริ่มระอา การแจ้งเกิดของอับสรสวรรค์จึงสร้างความไม่พอใจให้ฮันนี่อย่างมาก ในงานประกาศรางวัลเพื่อคนบันเทิง จู่ๆอับสรสวรรค์ที่กำลังโชว์อยู่บนเวที ก็มีอันต้องกลายเป็นนางฟ้าปีกหัก เพราะสายสลิงที่เกี่ยวร่างอับสรสวรรค์ให้ล่องลอยอยู่กลางอากาศต้องขาดเอาดื้อๆ อับสรสวรรค์ร่วงหล่นลงมาท่ามกลางความตกใจของทุกคน โดยเฉพาะปกรณ์หรือเป๋า เพื่อนรักที่แอบรักนางฟ้าของเขามาโดยตลอด และวันนี้ปกรณ์ที่ได้ทุนไปเรียนต่อด้านช่างภาพที่อังกฤษ กลับมาเป็นตากล้องที่ข่าวบันเทิงช่องซัน เป๋ารีบพรวดขึ้นไปช่วยนางฟ้าขณะที่อุไรวรรณหรือไร ผู้ที่วันนี้เป็นนักข่าวหัดใหม่ของสถานีเล็กๆแห่งหนึ่ง ก็โดดพรวดขึ้นเวทีเช่นกัน เป๋าตะโกนบอกให้อุไรรีบโทรเรียกรถพยาบาลเพื่อช่วยนางฟ้า แต่อุไรกลับตัดสินใจใช้มือถือถ่ายคลิปอุบัติเหตุนี้ เพื่อออกอากาศหวังจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของตัวเอง ที่สวนอาหารแห่งหนึ่ง ริยาหรือจิ๋วรับจ็อบเป็นแดนเซอร์ตัวเล็กๆ แต่ฉายแสงจนไปเข้าตาปราณ โปรดิวเซอร์เพลย์บอยค่ายซันมิวสิกที่อยากดันจิ๋วเอามากๆ ถึงกับวางแผนล่อจิ๋วด้วยการชวนไปเป็นนักร้อง แต่เมฆเด็กหนุ่มร่วมสลัมเดียวกันเข้ามาขัดขวาง จนมีเรื่องชกต่อยกัน ปราณผูกใจเจ็บเมฆมากๆ อุไรถูกนักข่าวรุ่นพี่ปาดหน้า รับความดีความชอบจากผลงานชิ้นโบแดง ที่อุไรถ่ายคลิปนางฟ้าตกสวรรค์ไว้ได้เพียงคนเดียว อุไรโกรธสุดขีด ขณะที่กำลังถูกนักข่าวรุ่นพี่เยาะเย้ย อุไรก็ได้รับสายโทรศัพท์จากพี่ปู่เปรี้ยว มือขวาคนสนิทของคุณราศีแห่งช่องซัน ติดต่อให้มาร่วมงานกับทีมข่าวบันเทิง อุไรสะใจยิ่งกว่า แต่เมื่อคุณราศีทราบว่าอุไรมีความหลังที่ไม่ค่อยสวยงามกับนางฟ้า ก็ตัดสินใจไม่รับอุไรเข้าทำงาน สร้างความเจ็บปวดให้อุไรอย่างมาก นางฟ้ารู้เรื่องก็แอบขอร้องให้คุณราศีรับอุไรกลับมา เพราะยังรู้สึกผิดกับเรื่องทุนการศึกษาที่นางฟ้าเคยแย่งอุไรมา จึงอยากไถ่โทษ แต่อาทิตย์ลูกชายของคุณราศีมีข้อแลกเปลี่ยนว่า ถ้านางฟ้าให้อุไรกลับมาทำงาน ก็ต้องยอมเล่นละครประกบซุปตาฮันนี่ให้กับช่องสัน นางฟ้าตอบตกลงท่ามกลางความไม่พอใจของคุณหญิงแม่ และความสะพรึงของพี่ปู่เปรี้ยว เพราะรู้ดีว่าความโกลาหลกำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อสองสาวแรงอย่างนางฟ้าและฮันนี่ต้องโคจรมาปะกัน อุไรกลับเข้าทำงานโดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะความช่วยเหลือของนางฟ้า เพื่อนร่วมงานของอุไรได้แก่เฮียช้าง บก.ใหญ่หัวหน้าทีมข่าวบันเทิง ก่อนโปรดิวเซอร์ เรด้าผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ นัตตี้หรือนัชชา เหยี่ยวข่าวสาวขาเสียบ และเป๋าซึ่งเป็นเพื่อนเก่า กรกับนัตตี้คือตัวแสบที่คอยดูแคลนอุไรตลอดเวลา เพราะรู้เรื่องเส้นสายที่ทำให้ได้มาทำงาน แถมนัตตี้ยังกลัวอุไรจะมาแย่งเก้าอี้ ยังดีที่ได้รับความห่วงใยจากเป๋าและคำปรึกษาจากเรด้ารุ่นพี่ ทางด้านจิ๋วมีเรื่องให้ร้อนใจบ่อยครั้งจากสมรผู้เป็นแม่ ที่ติดการพนันจนถูกจับ ต้องรีบหาเงินจำนวนมากไปประกันตัว ครั้งแรกจิ๋วยังหยิบยืมนางฟ้าซึ่งเป็นเพื่อนสนิท แต่พอเกิดเหตุซ้ำอีก จิ๋วก็เกรงใจ ผู้จัดการผับแนะนำให้จิ๋วติดต่อไปที่ปราณ จิ๋วไปหาปราณจนถูกวางยาหวังข่มขืน โชคดีที่อุไรกับเป๋าเข้าไปช่วยไว้ได้ทัน แถมอุไรยังพบว่าปราณแอบตั้งกล้องถ่ายคลิปไว้ด้วย อุไรเก็บเทปนั้นกลับมา อาทิตย์มีโปรเจกต์จะสร้างค่ายเพลงให้สถานีเป็น entertainment เต็มรูปแบบ โดยมีฝ่ายละคร ฝ่ายข่าวบันเทิงและค่ายเพลง อาทิตย์บอกว่าเขาได้นักร้องแม่เหล็กคือโจ อดีตนักร้องลูกทุ่งมาร่วมงาน โดยมีพี่ลูกเป็ด ผู้จัดการสาวใหญ่ซึ่งเคยเป็นแม่ยกของโจติดตามมาด้วย อาทิตย์อยากหานักร้องผู้หญิงหน้าใหม่ที่จะมาตีคู่ไปกับโจ จนบังเอิญได้ดูคลิปใน YouTube ที่จิ๋วกับเมฆร้องเต้นคู่กัน อาทิตย์ก็เกิดสนใจในตัวจิ๋ว รีบทาบทามให้มาออดิชั่น จิ๋วมาออดิชั่นคู่กับเมฆ และได้พบว่าปราณก็จะมาเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่ค่ายเพลงนี้เช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างไร จิ๋วก็ไม่อยากทิ้งความฝัน อาทิตย์ให้กำลังใจจิ๋วจนออดิชั่นผ่าน แต่ทางค่ายไม่ได้ต้องการตัวเมฆ จิ๋วสงสารเมฆ จึงขอร้องให้อาทิตย์รับเมฆเข้ามาเป็นแดนเซอร์ในสังกัดด้วย ละครบิ๊กโปรเจกต์ที่นางฟ้ากับฮันนี่เล่นประกบกันเริ่มเปิดกล้อง แม้ในการแสดงครั้งแรกๆจะมีเหตุติดขัด แต่ด้วยความมุมานะของเธอ ก็กลับทำให้เป็นที่ยอมรับของทีมงานทุกคนอย่างรวดเร็ว ในขณะที่อุไรได้เป็นแค่สตาฟคอยดูสคริปต์ให้นัตตี้ นางฟ้าและอุไรเจอกันอีกหลายครั้งในการทำงาน แต่ทุกครั้งนางฟ้ากลับถูกอุไรแขวะกัดเรื่องที่ขโมยความฝันของคนอื่น และไม่ใช้ความสามารถของตนเอง จนมาถึงวันที่นางฟ้าไปถ่ายละครในฉากที่มีการจูบจริง วันนั้นนางฟ้าถ่ายอยู่หลายเทคก็ยังไม่สามารถเล่นได้ จนอาทิตย์ที่ยืนดูอยู่พาเธอออกไปที่ลับตา แล้วจัดการสอนจูบให้กับนางฟ้า เหตุการณ์นั้นกลับอยู่ในสายตาของอุไรที่กำลังไปทำข่าวพอดี เธอแอบบันทึกภาพทั้งสองจูบเก็บไว้ ในขณะเรื่องแค้นฝังหุ่นของอุไรกับฮันนี่ยังไม่จบ อุไรพยายามสาวไส้ฮันนี่เรื่องควงสามีคนอื่น โดยการแอบตามไปถ่ายรูปฮันนี่ถึงในผับ วันถัดมา ภาพพร้อมเนื้อข่าวทั้งเรื่องนางฟ้าแอบจูบกับอาทิตย์ และเรื่องฮันนี่เป็นกิ๊กผัวชาวบ้าน ก็แพร่กระจายไปทั่ว เป็น Talk of the Town คุณราศีเครียดเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องทุกคนมาคุย นัตตี้บอกราศีว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของอุไร ทั้งที่จริงๆแล้วทั้งหมดเป็นฝีมือของนัตตี้ อุไรยอมรับว่าเธอเป็นคนถ่ายภาพและเขียนข่าว นางฟ้าไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินว่าเพื่อนรักของเธอจ้องทำร้ายเธอ แต่อุไรบอกว่าตนไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าว ราศีตัดสินใจไล่อุไรออก แต่นางฟ้าขอให้อาทิตย์ช่วย อาทิตย์จึงพูดกับราศีเพื่อให้โอกาสอุไร แก้ตัวในการหาคนผิดมาให้ได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ข่าวที่ออกไปนั้นทำให้ฮันนี่ถูกโจมตีจากสังคมจนต้องถูกคุณราศีปลดจากละคร ส่วนข่าวนางฟ้านั้นอาทิตย์กลับจัดแถลงข่าวโดยพูดเสมือนว่าทั้งสองกำลังคบหากันอยู่ นางฟ้าโกรธมาก เป๋าเห็นข่าวนี้ก็ไม่สบายใจ ชีวิตอุไรเหมือนเจอมรสุม ในขณะที่เธอกำลังตามหาคนผิดนั้น ฮันนี่ก็จ้างคนมาจับตัวไปหวังข่มขืน แต่โชคดีที่อาทิตย์ตามไปช่วยไว้ได้ทัน อุไรได้รับคำปรึกษาจากเรดาร์และเริ่มสงสัยในตัวนัตตี้ จึงแอบติดตามสืบจนหาหลักฐานมามัดตัวนัตตี้ได้ อุไรพ้นผิด ส่วนนัตตี้ถูกไล่ออกจากซันชาแนล หลังนัตตี้ถูกไล่ออกรายการของนัตตี้ก็มีอันต้องหาพิธีกรใหม่มาแทน อุไรเป็นคนที่คาดหมายว่าจะได้รับตำแหน่งนี้ แต่พอผลออกมากลับกลายเป็นว่าคุณราศีเลือกนางฟ้าแทน อุไรทั้งเสียหน้าทั้งแค้น ในขณะที่จิ๋วเริ่มฝึกซ้อมกับโจนักร้องซุปตา โจเหมือนเป็นฮีโร่ในสายตาจิ๋ว เพราะทั้งร้องเต้นเก่ง แถมยังช่วยปกป้องเธอจากปราณได้ แต่สำหรับเมฆเริ่มเห็นว่าโจเป็นคนมือถึงไม่น่าไว้ใจ กลัวจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับจิ๋วอีก จนในที่สุด วันหนึ่งขณะที่จิ๋วจะไปซ้อมเต้น ก็ได้เห็นภาพโจกำลังแต่งหญิง ซ้อมเต้นอย่างเพลิดเพลิน โจสารภาพว่าเขาเป็นเก้งกวางจริง และขอให้จิ๋วปิดเป็นความลับ เพราะขนาดพี่ลูกเป็ดเองก็ยังไม่รู้ จากนั้นจิ๋วจึงนับถือโจเยี่ยงพี่สาวคนสนิท หน้าม่านคือนักร้องหนุ่มสาวคู่จิ้น แต่หลังม่านคือนักร้องสองสาวคู่จี๊ด วันแรกที่นางฟ้าเข้ามารับหน้าที่พิธีกรท่ามกลางความแค้นของอุไร เธอพยายามหาวิธีโจมตีนางฟ้าทุกวิถีทาง โดยเฉพาะทางโลกไซเบอร์ แต่นั่นยิ่งทำให้นางฟ้าเป็นที่สนใจมากขึ้น เรดาที่เฝ้าดูอยู่รู้สึกเห็นใจที่อุไรดวงไม่ดีเอาซะเลย เธอจึงพาไปหาหมอดูและเปลี่ยนชื่อใหม่ จากอุไรเป็นไลลา ตั้งแต่วันแรกที่เปลี่ยนชื่อเป็นไลลา ดวงชะตาของเธอก็พลิกผัน พุ่งทะยานสู่ดวงดาว เมื่อไลลาถูกเสนอชื่อให้เข้าคัดเลือกเป็นนักอ่านข่าวในรายการใหม่ แต่ต้องแข่งกับนางฟ้า ไลลาดีใจแต่ก็ยังมีนางฟ้าขวางทางสำเร็จแต่สุดท้ายไลลาได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนักอ่านข่าวสมใจอยากเพราะนางฟ้าแกล้งแพ้เพื่อยอมหลีกทางให้เพื่อนด้วยลีลารายงานข่าวอย่างเจ็บแสบจิกกัดของไลลาเรตติ้งรายการจึงดีขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นที่นิยมใครๆต่างพูดถึงจากนั้นไลลาก็ใช้รายการนี้เป็นกระบอกเสียงทำลายคนที่เธอเกลียดเรื่อยมา ไลลาเริ่มเห็นว่าถ้ายังทำอย่างนี้ต่อไปคงไม่มีวันขยับฐานะขึ้นมาเทียบเท่ากับนางฟ้าและจิ๋วได้โดยเฉพาะนางฟ้าที่รักษาภาพลักษณ์เป็นอย่างดีไลลาจึงคิดหันไปเล่นงานจิ๋วแทนและเหมือนโชคช่วยให้ได้ทำชั่วไลลาเจอคลิปลับในมือถือจิ๋วเป็นคลิปที่ถ่ายเล่นขณะโจกำลังโชว์ร้องเต้นแบบสาวแตกข่าวโจเป็นเก้งกวางดังข้ามคืนแฟนคลับพากันออกมาประท้วงรับไม่ได้กับไอดอลของตัวเองไลลายังไม่หยุดแค่นั้นเธอปล่อยข่าวไปยังสำนักต่างๆว่าที่มาของคลิปโจคือนางเอกเบอร์หนึ่งของสถานีในขณะที่นางฟ้าปฏิเสธว่าตนไม่รู้เรื่องทำให้อาทิตย์ต้องหาวิธีแก้ทางด้วยการใช้รายการของไลลาจัดสัมภาษณ์พิเศษนางฟ้าจิ๋วและโจ ในรายการคืนนั้นจิ๋วออกมาบอกว่าตนไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวและคนก็รักโจมากกว่าจะทำลายโจได้นางฟ้าเองก็บอกว่าเธอไม่เคยเห็นคลิปดังกล่าวเลยไลลาจัดช่างมาเช็คโทรศัพท์นางฟ้าจนกู้ไฟล์ภาพคืนมาสรุปว่าคลิปนั้นอยู่ในมือถือนางฟ้าจริงนางฟ้าช็อกจิ๋วโกรธนางฟ้ามากนางฟ้าถามไลลาว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ไลลาอ้างว่าเธอต้องทำไปตามงานความชิงชังได้บังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนแล้วระหว่างจิ๋วกับนางฟ้าไลลาสะใจมาก หลังรายการเป๋ามาเตือนสติจิ๋วว่านางฟ้าไม่ใช่คนแบบนั้นจิ๋วบอกว่าเป๋าก็ได้แต่เข้าข้างนางฟ้าแล้วร้องไห้เป๋าคว้าจิ๋วมากอดขณะเดียวกันกับเมฆเดินเข้ามาเห็นก็เกิดอาการหึงหวงจนถึงขั้นชกเป๋าแต่จิ๋วกลับต่อว่าเมฆอย่างรุนแรงจนเมฆน้อยใจว่าไม่เคยอยู่ในสายตาจิ๋วเลยเมฆกินเหล้าจนเมามายไลลาจึงรู้จากเมฆตอนเมานั่นเองว่าจิ๋วชอบอาทิตย์และยังไปยุ่งกับเป๋าอีกไลลาจึงหาทางปั่นหัวจิ๋วว่าอาทิตย์กำลังหมายมั่นจะแต่งกับนางฟ้าคนอย่างนางฟ้าฉลาดพอที่จะไม่คว้าคนอย่างเป๋าหรอก กระแสข่าวโจเปิดตัวทำให้สถานีต้องปรับแผนอาทิตย์ต้องหาศิลปินดูโอคนใหม่ให้จิ๋วแทนโจผลออกมาเป็นเมฆส่วนอุไรเริ่มพุ่งเป้าหมายความรักไปที่อาทิตย์เพราะเขาจะเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอรุ่งเรืองทั้งชีวิตได้ชีวิตของนางฟ้าจิ๋วกำลังดิ่งลงเหวในขณะที่ชีวิตของไลลากลับพุ่งขึ้นจุดสูงสุดนางฟ้าถูกสื่อตั้งฉายาว่าสตอพันแบวกลายเป็นเรื่องขบขันของสังคมแค่นั้นยังไม่พอไลลาเข้ามายึดพื้นที่การเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมจากผู้ชมแทนนางฟ้า ไลลาเมามันกับการไล่บี้เหยียบนางฟ้า จนเธอได้พบความจริงว่า แท้จริงแล้วผู้ชายที่กำลังติดพันแม่ของเธออยู่กลับกลายเป็นตาม พ่อของนางฟ้านั่นเอง ไลลาคิดจะทำลายครอบครัวที่หน้าฉากสวยหรูอย่างบ้านนางฟ้าให้แตกเป็นเสี่ยงๆ ไลลาเดินหน้าเล่นข่าว สร้างความเจ็บปวดให้คุณหญิงเดือนเด่นและนางฟ้าอย่างที่สุด นางฟ้าประกาศดับเครื่องชนกับไลลา โดยไม่สนถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอีกต่อไป เมื่อเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนริษยา เมื่อความรักกลายเป็นความแค้น ความรักความสุข ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา จะหวนกลับมาได้อีกครั้ง หรือจะกลายเป็นอดีตที่ผ่านแล้วผ่านเลยตลอดไป ติดตามชมละคร เพื่อนรักเพื่อนริษยาได้ ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทางไทยทีวีสีช่องสามค่ะ